สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงทั้งหลายเนาะ บทเรียนบทนี้เป็นบทเรียนของเฮาที่เป็นคริสเตียนแล้วก็เป็นกุนที่เจอในพระเยซู บทเรียนทั้งหมดนี่นะจะมีชื่อว่าบทเรียนเสรีภาพในพระเยซู มีถึงปึกนี่สิบบท บทเรียนเสรีภาพในพระเยซูนี่จะสอนแล้วก็จะบอกให้เฮาได้รู้ว่าเฮาเป็นไผในพระเยซู โจยให้เฮาได้เข้าใจถึงการที่เฮาจะเป็นกุนที่พระเจ้าต้องการให้เฮาได้เป็น และเฮ็ดในสิ่งที่พระเจ้าได้เตรียมไว้ล่วงหน้าให้เฮา ข้อยอยากให้พี่น้องที่ฮักแพงทั้งหลายมีประสบการณ์แต๊ๆมีประสบการณ์ตัวจริงกับการที่เฮาย่างไปจอมพระเจ้า มันใจเป็นความรู้ที่อยู่ในหัวสมองแต่เป็นความจริงที่เฮาสามารถเอามานำใจได้ บทเรียนบทที่หนึ่งนี่มีชื่อว่า ข้อยเป็นไผเนาะหรือว่าโตเฮานี่มันเป็นไผนะ ข้อพระคัมภีร์บทนี้มาจากพระคัมภีร์สองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ด เว้าไว้ว่าถ้าฉะนั้นกุนไหนที่อยู่ในพระคริสต์ ก็เป็นกุนที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่แล้ว สิ่งสารพัดเก่าๆก็ได้ผ่านพ้นไปมีกะสิ่งใหม่เท่านั้น จุดประสงค์ของบทนี้นะพี่น้องทั้งหลายเนาะก็เพื่อที่จะให้เฮารู้ว่าเฮาเป็นกุนใหม่แล้วในพระเยซูเป็นกุนบริสุทธิ์เป็นกุนที่พระเจ้ายอมรับเป็นกุนสำคัญและมีความปลอดภัยมั่นคงการที่เฮาตัดสินใจอย่างจอมกุนพระเยซูนะเป็นจุดที่ชีวิตของเฮานี่เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือกำเดียว คำถามของข่อยก็มีคือว่าพี่น้องนี่เป็นไผแล้วก็อันเฮาทุกคนนี่เป็นไผหรือว่าโตข่อยนี่มันเป็นเป็นไผถ้าฟังเทมดีๆนี่เฮาก็ฟังเหมือนเหมือนกับว่าเป็นคำถามที่ง่ายที่สุดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเฮาได้ไปพบจูบกันอยู่ป้อยอยู่งานไหนแล้วก็เฮาก็อีไปถามกันว่าเอออ่ะกุนนี่นี่เป็นไผ ข่อยก็อีบอกพ่อแม่พี่น้องว่าโอ้ข่อยนี่จื่ออันหลาโจ้เด้อเขาก็อีบอกข่อยว่าเอออันนั้นนี่เป็นจื่อมได้นี่ แล้วข่อยก็อีตอบขึ้นเข้าไปว่าเออข่อยนี่เฮ็ดเวียกอยู่เจียงคำเอ้ข่อยนี่ตัดขนหมาอยู่เจียงคำ โอ้อันนั้นนี่มันเป็นเพียงแค่การงานของเจ้าซื่อๆแล้วข่อยก็อีบอกเขาไปอีกว่าโอ้ข่อยนี่เป็นคนลาวนะคนยาวที่มาจากอันสีมะงามนะเกิดที่นั่นแล้วก็ใหญ่อยู่ที่นั่นข่อยก็อีบอกเขาว่าโตนี่สูงเมตรหกสิบเอ็ดนะแล้วน้ำหนักนี่เจ็ดสิบแปดนะ แล้วเขาก็อีตอบข่อยมาว่าอันนั้นนี่เป็นบ้านเกิดของสูเป็นส่วนเผ่าของสูนี่มันเป็นน้ำหนักเป็นส่วนสูงของสูนี่ พี่น้องที่ฮักทั้งหลายถ้าสมมุติว่าพี่น้องเอาโตข่อยนี่ไปปาดออกเนาะ ตัดเอาแขนข้างนึงของข่อยออกไปนี่มันยังอีเป็นโตข่อยอยู่บ่ เป็นอยู่เนาะตัดขาออกก็ยังเป็นโตข่อยอยู่ แล้วถ้าสมมุติว่าผ่าตัดเอาตั้งในนี่เอาตับเอาไตเอาหัวใจใหม่มาเป็นให้ข่อยเอาไปในนี่มาเป็นให้ข่อยก็ยังอีเป็นโตข่อยอยู่บ่ ก็ยังเป็นอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าว่าอีเอาข่อยมาซับๆบดๆๆให้มันแล้วแล้วนะไปเสาะหาตัวว่าตัวข่อยอยู่ที่ไหนนะก็ยังเป็นอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะ มากึดเบิ่งดีๆนะว่ากำถามกำที่ว่าโตข่อยแม่นไผหรือว่าโตเจ้าแม่นไผนี่นะ มันก็บ่แม่นคำตอบที่ตอบได้ง่ายๆ แล้วอันไหนอ่ะที่มันเป็นคำตอบที่แท้จริงนะที่เฮาควรที่มาตอบนะ เฮามาเถมเอาในพระคัมภีร์นี่เนาะ มันจะเป็นตัวบอกเฮา พระคัมภีร์นี่ได้บอกไว้ว่า เฮาตึงปึกนี่ถูกสร้างขึ้นมาเนาะ ตามพระลักษณะของพระเจ้า พระเจ้าเป็นวิญญาณแม่นบ่พี่น้อง นั่นก็หมายความว่าโตตนพื้นฐานที่แท้จริงของเฮานะ มันใจเป็นโตผิวหนังร่างกายของเฮาเนาะ มันเป็นธรรมศาสตร์วิญญาณที่เป็นวิญญาณอยู่แล้ว ก็บ่แม่นร่างกายของเฮานี่ที่ถูกสร้างให้เหมือนพระเจ้านะ แต่มันเป็นทางในพุ่น ทางจิตวิญญาณเฮาพุ่น เป็นเหมือนพระเจ้า คันถ้าเฮาว่าอยากฮู้ว่าที่ไปที่มาของที่เฮาเป็นอยู่เดียว ร่างกายที่เฮาเป็นอยู่เดียว หรือว่าหน้าที่การงาน หรือว่าการดำรงชีวิตของเฮาที่เฮามีอยู่จุมื้อนี่นะ มันเป็นจั่งไหนและมาจากไหนนี่ เฮาก็ต้องได้ย้อนกลับไปหาบรรพบุรุษปู่ย่าตายายของเฮาเนาะ ว่าเออเฮานี่เป็นกุนมีอากุนตุกอากุนหังกุนมีอานี่เฮาก็พอย้อนไปนี่ได้อยู่ และการที่เฮานี่เป็นคนอู้ได้ปากได้แล้วก็เป็นคนที่เฮากล้าเว้ากล้าแสดงออกมาซังนี่นะ เป็นคนที่ฮ้องเพลงเสียงดี เป็นคนที่มีพรสวรรค์ด้านนี้ด้านนั้นนะ ตัวนี้เฮาก็สามารถเทมย้อนไปทางบรรพบุรุษของเฮาว่าบางซัมเตอร์เฮาก็มีเจื้อสายเนาะ อีพาให้เฮาเป็นกุนแบบนี้ได้ แล้วเฮาก็จะฮู้แล้วจะหันว่าเออ เป็นสังล่ะเฮาจึงเฮียนเก่งหรือว่าเป็นสังล่ะเฮาจึงมีพรสวรรค์มาตั้งนี่ แต่ถ้าว่าเฮาอยากฮู้ว่าใจของเฮาน่ะเป็นซะและเป็นเหมือนจะนี่ เฮาก็จำเป็นต้องได้เทมย้อนหลังไปแบบไกลกว่าปู่ย่าตายายของเฮาหรอก ได้เทมย้อนกลับไปหลายกว่านั้นอีก เฮาก็ต้องได้ย้อนเทมไปพอถึงมนุษย์กูแรกที่ได้เฮาได้สืบทอดเชื้อสายมาจากเขาสองกุนหั้น พี่น้องที่ฮักทั้งหลายเนาะ นักวิทยาศาสตร์ก็ได้เว้าไว้อย่างชัดเจนเลยว่า เฮาทุกคนนี่นะจะมี ดี เอ็น เอ ที่เปรียบเทียบได้มาจากแม่หญิงคนเดียวกัน เป็น ดี เอ็น เอ ที่ส่งต่อมาผ่านต่างแม่หญิง แล้วนักวิทยาศาสตร์ก็ยังได้บอกเฮาว่ามี ดี เอ็น เอ โครโมโซม Y ซึ่งเป็น ดี เอ็น เอ ที่ส่งต่อผ่านตั้งผู้ชายเท่านั้นเนาะ แล้วก็ได้บ่งบอกไว้ว่าเฮานี่มี ดี เอ็น เอ ตัวนั้นมาจากผู้ชายคนเดียวกัน คันฟังมาฮอดนี่นี่มันจะแปลภาษามันก็แปลว่าถึงหมดกุนในโลกเฮานี่นะ ทุกกุนในโลกเฮาเลยเนี่ย เป็นปีเป็นหน่องกัน ในพระคัมภีร์ได้บอกให้เฮาฮู้ว่าเฮาถึงหมดนี่นะ มาจากต้นตระกูลเดียวกันก็คือตระกูลของอาดัมและเอวา เฮาฮู้ว่าพระเจ้า อยากให้เฮาได้ฮู้ถึงความจริงที่สำคัญที่สุดอันนี้ พระเจ้าจึงได้บันทึกความจริงนี้ไว้ในพระคัมภีร์ให้เฮาได้อ่าน วิญญาณของอาดัมนี่ล่ะไปเสริมต่อกับอันห่างกายนี่ล่ะก็เลยเฮ็ดให้อันอาดัมมันมีชีวิตฝ่ายร่างกาย ก็เหมือนอย่างกับที่เฮากูคนนี่มีชีวิตนี่จุมื้อนี้ความหมายก็คืออาดัมนี่ก็มีชีวิตฝ่ายร่างกายเนาะเฮาจุมื้อนี้เฮาก็มีชีวิตฝ่ายร่างกาย แต่ในมื้อก่อนตอนนั้นนี่วิญญาณของอาดัมก็ได้เสริมต่อกับพระเจ้าด้วย ก็เลยเฮ็ดให้ฝ่ายจิตวิญญาณของอาดัมนี่ก็มีชีวิตด้วย นั่นก็หมายความว่าอาดัมนี่มีตึงชีวิตฝ่ายวิญญาณแล้วก็มีตึงชีวิตฝ่ายร่างกาย อันนี้แหละเนาะเป็นสิ่งที่พระเจ้าก็สร้างเฮาให้มันเป็นเหมือนจังนี้เนาะก็คือมีจิตวิญญาณเสริมกับฝ่ายร่างกายแล้วก็มีจิตวิญญาณเสริมกับพระเจ้า ตัวนี้แหละเป็นสิ่งที่พระเจ้าตั้งใจจะสร้างเฮาขึ้นมาตั้งแต่แรกๆเลยตั้งแต่เก่าพุ่นเลย ชีวิตฝ่ายวิญญาณแล้วก็มีตึงชีวิตฝ่ายร่างกาย ชีวิตฝ่ายวิญญาณที่เชื่อมต่อกับพระเจ้านี่แหละที่เฮ็ดให้อาดัมมีอยู่สามอย่าง อันแรกคือการเป็นที่ยอมรับในพระคัมภีร์ปฐมกาลนี่ได้เว้าไว้อย่างชัดเจนเลยว่าอาดัมนี่ได้สนิทสนมกับพระเจ้าอย่างหลวงหลาย เขาสามารถที่อีปากอีอู่อีจากับพระเจ้าได้ตลอดเวลาแล้วพระเจ้าก็ได้ให้ความสนใจใส่ใจกับอาดัมได้อย่างเต็มที่ อันที่สองที่อาดัมมีก็คือ อาดัมเป็นกุนสำคัญมีความสำคัญ แปลว่ามีเป้าหมายในชีวิตอาดัมได้รับเป้าหมายและก็มีจุดประสงค์ของเขานะในชีวิตของเขาตอนนั้น ก็คือเขามีสิทธิอำนาจในการปกครองอยู่เทิงของสัตว์ทุกสิ่งทุกอย่างบ่ว่าจะเป็นสัตว์เทิงบกเทิงน้ำเทิงอากาศ เขามีสิทธิปกครอง ส่วนอันที่สาม อาดัมมีความมั่นคงและก็ปลอดภัย ในตอนนั้นอาดัมมั่นคงและก็ปลอดภัยบ่มีอันตรายสังเลยเมื่ออยู่ต่อหน้าพระเจ้า กู้สิ่งกู้อย่างที่อาดัมจำเป็นต้องได้มีนะพระเจ้าได้เต็มได้จัดเต็มให้เขาซ้ำบ่ว่าจะเป็นอาหารการกินบ่ว่าจะเป็นที่อยู่ที่กินบ่ว่าจะเป็นกูที่จะมาช่วยเขาหั่นนะพระเจ้าก็ได้จัดเต็มให้เขาตึงปึกตึงหมดตึงซ้ำเขามีกู้สิ่งกู้อย่างเลย พี่น้องที่ฮักทั้งหลายอันนี้คือกุญแจสำคัญที่ ข้อยอยากให้พี่น้องได้เข้าใจก็คือ ว่าเฮาทุกคนนี่ก็ได้ถูกสร้างมามีแบบนั้นเหมือนกันมีสามข้อหันเหมือนกันพระเจ้าตั้งใจให้เป็นแบบนั้นเหมือนกันก็คือหนึ่งเป็นที่ยอมรับของพระเจ้าและคนอื่น สองเป็นกุนที่มีความหมายความสำคัญ สามนี่เป็นกุนที่มีความมั่นคงปลอดภัยมันจำเป็นต้องได้ไปกังวลสัง อันนี้แหละเป็นสิ่งที่พระเจ้าตั้งใจสร้างเฮาตึงปึกนี่ให้มันได้มีสามข้อนี้ตั้งแต่แรกเลย เฮามาเถมกันนะพ่อแม่พี่น้อง ผลจากการที่อาดัมและเอวาได้ล้มลงไปในความบาป อาดัมกับเอวานี่ถูกสั่งบ่ให้กินหมากไม้จากต้นของต้นหูซัวหูดีอยู่ในสวนเอเดนหั่น ถ้าว่าเขาสองกุนนี่กินแล้วจะตาย และผลสุดท้ายเขาทั้งสองก็บ่ได้เจอฟังแล้วก็เขาก็ปากันกินตายบ่พี่น้อง ร่างกายของเขาหั่นบ่ได้ตายตอนนั้นเลยแต่ว่าผ่านไปฮอดเก้าร้อยกว่าปีไปหลังมานี่เขาก็ได้ตายลงไป แต่ชีวิตฝ่ายวิญญาณของเขาซึ่งสองนะได้ตายไปทันทีเลยตอนที่เขาได้กินหมากไม้นั้น สายสัมพันธ์กับพระเจ้าก็พุดขาดไปเลยทันทีในตอนนั้นเลย แล้วเขาก็ถูกแยกออกจากพระเจ้า ผลที่ตามมานี่คือสัง ผลติดตามมาไปหลังก็คือว่าลูกหลานของเขาแล้วก็ร่วมหอดเฮาทุกคนนี่นะทุกคนนี่นะที่อยู่ในโลกนี่นะเกิดมานี่ได้มีชีวิตฝ่ายร่างกายอยู่แต่ว่าชีวิตฝ่ายวิญญาณนี่ได้ปุดขาดไปจ้อมเขาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วได้ตายไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว จากการเป็นตียอมรับเคยมีความสุขอยู่ในโซนเอเดน สายสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับพระเจ้าหั่นนะ ก็เปลี่ยนมาเป็นการที่ถูกปฏิเสธออก เฮาทุกคนเนี่ยเฮาก็เคยมีความรู้สึกถึงการถูกปฏิเสธนี่นะเนาะว่ามีความรู้สึกจังไดการที่ถูกคนอื่นบ่ยอมรับเฮานี่นะเฮามีความรู้สึกจังได จากการที่มีความรู้สึกเป็นคนที่สำคัญ ก็กลายมาเป็นความอับอายและก็ความรู้สึกผิดและเฮาทุกคนนี่ก็เหมือนกันนะเกิดมาพร้อมเดียวกันกับอันความอับอายและความรู้สึกผิดนี่เหมือนกัน เฮาก็อีอับอายเมื่อเฮ็ดสังที่มันสำเร็จเฮาก็อีอับอายในเมื่อที่เฮาเฮ็ดสังได้ดังใจโตเก่าแล้วก็เฮ็ดบ่ถูกใจคนอื่น จากความรู้สึกอันปลอดภัยมั่นคงที่อาดามเอวาเคยมีก็กลายเป็นความย้านเป็นความโก พี่น้องที่ฮักทั้งหลายเนาะความรู้สึกแรกของอาดามเอวาได้บันทึกอยู่ในพระคัมภีร์ก็คือ ในพระธรรมปฐมกาลบทที่สามข้อที่สิบบอกไว้ว่า ข้าพระองค์รู้สึกย้านโก อันนี้เป็นคำเว้าแรกเลยที่แสดงถึงความรู้สึกในพระคัมภีร์ พี่น้องฮู้บ่ว่ากำที่ว่า อย่าโกเลยนะเป็นกำที่ใจหลายที่สุดแล้วก็ได้บันทึกไว้หลายที่สุดในพระคัมภีร์พระคัมภีร์ได้เว้าย้ำไปย้ำมาหลายที่สุดคำว่ามันถ้าโกมันถ้าโก มีคนเคยอันนับไว้นะตึงปึกนะมีอยู่สามร้อยหกสิบห้าเตอนะกำว่ามันถ้าโกมันถ้าโกนี่นะ ถ้าเฮาเอากำอันในพระคัมภีร์กำว่ามันถ้าโกมันถ้าโกนี่นะเอามาใจวันละเตอวันละเตอนี่จับพอดีนะพ่อแม่พี่น้องหนึ่งปีนี่ใจได้เตอหนึ่งเตอหนึ่งนะ เฮาทุกคนนี่เกิดมาอยู่ในสภาพแวดล้อมตีมใจสภาพแวดล้อมที่ถูกสร้างมาตั้งแต่เก่าพุ่นตั้งแต่แรกพุ่น เพราะฉะนั้นนี่จากกุนเบิ่งหัวใจและสัญชาตญาณของเฮาเองนะเฮาก็อยากปอกกลับไปสภาพแวดล้อมเก่าคือการที่เฮาอยากเป็นที่ยอมรับอยากเป็นกุนสำคัญ แล้วอยากมีความมั่นคงปลอดภัยเนาะเฮาก็อยากที่อีปอกไปตามที่เฮาเคยได้ถูกสร้างไว้ตั้งแต่แรกพ่อแม่พี่น้อง มาฮอดทรงพักหือกึดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผลจากความบาปของอาดัมและเอวานี่ ได้เฮ็ดให้เกิดสังขึ้นพ่อแม่พี่น้องคิดว่าจะไหน มีมาสังแด่ที่เฮ็ดให้สายสัมพันธ์ระหว่างเฮากับพระเจ้าได้ปุดได้ขาดได้เปลี่ยนไป อันที่สองนี่นะหือพ่อแม่พี่น้องมาเทมเอาชีวิตประจำวันของเฮานี่ว่าให้สำรวจกวดกาตัวเก่าว่ามีมาสังแด่ ตีมันสัญญากับเฮาว่าเฮาจะเป็นกุนสำคัญเป็นกุนที่ถูกยอมรับแล้วก็เป็นกุนที่ปลอดภัยมั่นคง มีมาสังตีเฮาเฮ็ดแล้วเฮาได้กลายเป็นตียอมรับของคนอื่นเนาะมีมาสังแล้วที่เฮาเฮ็ดแล้วนะเฮาจะได้กลายเป็นกุนสำคัญเนาะ แล้วก็มีมาสังอ่ะที่เฮาเฮ็ดแล้วนะเฮาจะได้มีความปลอดภัยมั่นคงนะพ่อแม่พี่น้องเก็บไปกึดเทม